ใส่ผมนะ โอเคไหม
แต่คนที่แสนดี
เรารักกัน
อย่าได้ไปเจอใคร
นี่ไง
ที่ทำร้ายหัวใจ
ห้ามฉี่นะ รักกันจังเลย ไม่มีวันไหนไม่เคยรักก้อนคำเลย เกิดเป็นหมาเองมันลำบากขนาดไหนเนี่ย สวัสดีครับทุกคนก่อน สวัสดีครับผมชื่อก้อนคำครับ โอ้ย เดี๋ยวไปไกลๆก่อนดิ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ก้อนคำกลัวไหมก้อนคำจะมาฉี่ใส่ผมพี่ไปนะ โอเคไหม โอ้ สวัสดีครับก่อน เกิดเป็นหมาเองมันลำบากขนาดไหนเนี่ย เอาหน้าเอาไปไกลๆหน่อยสิ ทักทายสวัสดีครับพี่ๆทุกคนผมชื่อเด็กชายก้อนคำครับ เป็นเด็กชายที่อ้วนมาก ดูเสื้อข้างหลังเดี๋ยวผมมารีวิวเสื้อวันนี้ก่อนนะครับ ไม่ อุ้ย ไม่ต้องมาเลียหูได้ไหมขอร้อง
อยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่าอยากให้เราคืนกลับมาได้ไหม ยังคิดถึงอยู่ยังคิดถึง
ง่วงนอน
อยู
นอนง่วงนอนเหรอลูก
่
น้องง่วงนอนแล้วน้องง่วงนอนแล้ว
เหมือนว่าเธอยังคงอยู่ตรงนี้ เหมือนว่าเธอไม่เคยเดินจากฉันไป
นอนรักกันครับวันนี้รักกันทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่เคยรักกัน
ของเราไม่จางหาย
สติกเกอร์ที่จะมาพร้อมกับเสื้อจะเป็น2ช่องนะ มันจะเป็น ลายนี้แล้วก็อีกลายหนึ่ง จะมีขนาดเท่ากับ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับมานะคะ สติกเกอร์ที่ จะไปพร้อมกับเสื้อลายใหม่ของเรานะครับ เสื้อลายใหม่ตอนนี้ก็กำลังสกินอยู่ รักนะครับ รักเหมือนกันนะครับทุกคน พรุ่งนี้เราก็จะไปส่งกำลังใจมาสร้างรอยยิ้มมาส่งกำลังใจให้กับพี่น้อง พี่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมกันทุกคนเลยนะครับ มีวันอยู่ชัยภูมิ บักยักษ์ได้หลงเข้าไปอยู่ในกลางเมืองเลย ไปในกลางเมืองในที่ที่มีแต่น้ำในตรงนั้น บักยักษ์ก็ได้ไปลุยน้ำมา แล้วก็เห็นสองข้างทางจะมี ชาวบ้านอยู่ด้วยอยู่บ้าน แล้วก็มีแฟนคลับเราด้วยอยู่ในนั้น เขาก็ตะโกนมา โบกมือให้บักยักษ์ด้วยนะครับ ก็คือแบบว่าโอ้โหในตัวเมืองมันท่วมหนักมาก ขนาดเราเข้าไปเรายังหวั่นเลยว่าเราจะออกได้ไหมรถเราจะดับหรือเปล่า แต่ดีที่บักยักษ์มันสูง ว่า ส่วนหนึ่งไปก็เปลี่ยนแม็กใหม่ด้วย แต่ ก็อยากจะไปส่งกำลังใจไปสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะครับ ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งใน กำลังใจที่อยากมอบให้กับทุกคนนะครับ สู้ๆนะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็สู้ๆไม่ว่าคนไหนเหนื่อยคนไหนท้อหรือคนไหนต้องการกำลังใจกำลังใจดีๆมีให้ตรงนี้เสมอนะครับ ผมเชื่อว่าครอบครัวเราเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ถ้ามีคนหนึ่งโพสต์เศร้าปุ๊บ คอมเมนต์ก็จะมีคำว่าสู้ๆสู้ๆจากพวกเราเสมอนะครับ ถ้าวันไหนที่เหนื่อยหรือที่ท้อ ให้บอกตัวเองไว้ว่าคุณเก่งที่สุดแล้วนะ สู้ๆนะครับทุกคน แล้วมีโมเมนต์หนึ่งที่ปายดีใจมาก ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ เห็นคุณลุงในวันนั้นคุณลุงทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าเรา ช่วยคุณลุงที่ คุณลุงกินอะที่คุณลุงได้ข้าวกล่องมากล่องหนึ่งใช่ไหมอยู่ข้างทาง แล้วคราวนี้ข้าวกล่องนั้นมันที่มันบูดแล้วคราวนี้คุณลุงก็เลยทิ้งลงไป ก็คือข้าวกล่องนั้นกินไม่ได้พวกเราขับรถผ่านมาเจอคุณลุงพอดี แต่ว่าเอ้ย คุณลุงมีรถเข็นอยู่แค่คันเดียว มีรถเข็นหนึ่งคันพร้อมกับ ของเต็มรถเข็น เป็นอะไรที่มันดูแล้วมันน่าสงสารมากพวกเราก็เลยจอดรถแต่รถพวกเรามันไม่มีอาหารมันมีแต่ขนมเยลลี่มีพี่ๆส่งเยลลี่เข้ามาให้เยลลี่เต็ม กระติกน้ำแข็งลงไปเลยไปก็แบ่งเยลลี่ให้หมดเลยไม่รู้ว่าคุณลุงกินเป็นไหมแล้วก็ให้เงินคุณลุงไปด้วย ก็คือมันเป็นรอยยิ้มของคุณลุงที่ ยิ้มออกมาจากความสุขผมถามคุณลุงไปถามคุณลุงว่าลุงครับบ้านคุณลุงอยู่ตรงไหน พุ่น บ้านลุงอยู่พุ่นตรงกลางเมืองพุ่นท่วมเบิดแล้ว โอ้ ท่วมหมดแล้วอยู่ข้างในด้วย ก็คือ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่อยาก ให้เกิดขึ้นแต่มันเลือกอะไรไม่ได้มันไม่ได้ตั้งรับ
กำลังจะออกละถ้าเธอไม่รีบเธอก็ต้อง
ก็ส่งกำลังใจให้คุณลุง คุณลุงถามอยู่คำหนึ่งว่า เอ้ย ออกข่าวส่งเดทละเนี่ยแล้วถามมา น่ารักมากนะครับคุณลุงยังมีการหยอกด้วย
เห็นเธอไปควงมันฉันจะรอตรงนี้รอ
เดี๋ยวจะโป้ง
ดวงจันทร์
รักเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ อยากจะเป็นรอยยิ้มอยากจะไปในทุกๆที่ที่สิงห์มิวสิกไปพรุ่งนี้เราก็ ลองคิดดูอีกทีอยู่ว่าเราจะขับบักยักษ์ไปไหมแต่อยากขับบักยักษ์ไปในทุกๆที่เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีใครไปด้วยบ้างเพราะเฟส2ก็ไม่ได้ไปแล้ว เฟส2ก็เขามีงานพรุ่งนี้แล้วก็ มีนุกวันนี้นุกก็ถ่ายปานนี้ถึงดึก บางทีอาจจะตื่นไปได้บางทีอาจจะตื่นไปไม่ได้ก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ใครจะไปนั่งรถไปด้วยนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปลงกันที่โคราชแต่อยู่ที่อำเภอไหนเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับทุกคน เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางทุกคนก็เช่นเดียวกันนะครับปลอดภัยทุกเส้นทาง อยากนั่งให้นั่งรถตู้ไปดีกว่า แต่เราก็อยากขับบักยักษ์ไปด้วยอยากไป แต่ถามว่าขับรถไปมันเหนื่อยไหมแต่มันก็มีความสุข ใช่ มันก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งของยักษ์ใหญ่เหมือนกัน
พูดอะไรไม่ทันคิด ขอแก้ตัว
แต่ยักษ์ใหญ่ชอบตกขบวนบ่อย